สวัสดีตอนเช้าจ้า สวัสดีจากวิมานไม้นะคะ วันนี้พาเพื่อนๆมาชมบอนสี แอนแนน จัดไปจัดมาก็รกเหมือนเดิมนะคะบอนสี อันนี้เป็นนก ไม่ใช่นกอะไรนะ สาวน้อยปะแป้งยักษ์นะคะ ส่วนนี้นกค่ะ นกสีอุสา เจ้ากรุงเดนมาร์ก ฮกหลงเขียวปีเลย อันนี้ก็ฮกหลงเหมือนกัน ช้างเผือกใบบัว ฮกหลง โอ้ กัดสีสวยมาก นู่นจะเป็นอีเหนานะคะ อีเหนาแล้วก็ เจ้ากรุงไกเซอร์ เจ้ากรุงเดนมาร์ก ส่วนมุมข้างบนก็กำลังฟื้นตัวนะคะ แต่ว่าทรงมันจะเอียงไปทางซ้ายมาก เพราะมันเอียงหาแดดนะคะ ก็จะมีพวกนกกระทา ทับทิมชมพู ทับทิมแดง เจ้ากรุงไกเซอร์ เจ้ากรุงเดนมาร์ก แล้วก็ลูกไม้ป่าก้านดำอีเหนานะคะ ผีเสื้อชมพูก็มีนะคะ มีหลากหลายสายพันธุ์ แต่ว่าใบไม่ค่อยสวยเลย ส่วนมุมนี้เยอะหน่อยนะคะ ขนกระถางมาไว้มันก็เลยพอมันขึ้นมันก็เลยดูเหมือนหนาแน่นนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นเจ้ากรุงไกเซอร์กับเจ้ากรุงเดนมาร์กนะคะ ปะปนกัน กัดสีขาวๆนู่นน่าจะเป็นเจ้ากรุงเดนมาร์ก กัดสีชมพูนี่ก็เจ้ากรุง เดนมาร์กนั่นแหละ เดนมาร์กหมดนะคะ จะมีใบลายๆที่เป็นไกเซอร์ เดี๋ยวพาไปดูไกเซอร์นะคะ ตัวนี้เป็นเจ้ากรุงไกเซอร์ค่ะ วางไว้กับเจ้ากรุงเดนมาร์กให้เพื่อนๆเห็นเปรียบเทียบกันเลยนะคะ ต่างกันนิดนึง นะคะ เจ้ากรุงไกเซอร์ เจ้ากรุงเดนมาร์ก มุมนี้ก็จะเป็นโกศล วางโกศลกำลังใบสวยเชียวค่ะ แต่เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาดูต้นที่เราทิ้งไว้นะคะ มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเราก็เลยเอามากองรวมกันตรงนี้นะคะ ปรากฏว่าผ่านไปไม่กี่สัปดาห์นะคะ จากที่คิดว่าจะทิ้งแล้วดูดิ อันนี้คือที่คิดว่าจะทิ้งนะคะ ไม่ได้รดน้ำเลย ให้น้ำฝนดูแลแล้วก็ ว้ายหมด เต็มเลย นะคะ ฮกหลงนะคะฮกหลงงอกออกมา ส่วนอีกกระถางหนึ่ง แดงวัวก็งอกแล้วจ้ากระถางนี้คงเป็นแดงวัว ส่วนกระถางนี้เป็นห้องเฮานะคะห้องเฮา เป็นการฟื้นคืนชีพหลังจากที่มันหายไปเลยนะคะรดน้ำยังไงก็ไม่โผล่นะคะ แต่พอจะโผล่ออกมาก็ใบสวยเชียวค่ะดูดิ เดี๋ยวจะเอาไปไว้ข้างในก่อนนะคะ อันนี้มันตากแดดตากฝนอยู่ โอเคจ้า วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมบอนสี ตอนเช้าๆนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะอวดโซนด้านหลังนะคะ ตอนนี้โซนด้านหลังก็กำลังงามเหมือนกันจ้า อันนี้เป็นโซนด้านหน้านะคะ หน้าบ้าน โอเคจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย